ดีครับผมขออนุญาตนำเสนอภาพประยนข่าวน้ำท่วมกรุงเทพมหานครเมื่อปี2485น้ำได้เกิดท่วมกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยฝั่งธนบุรีน้ำได้ท่วมทั่วไปหมดทั้งพระนครทั้งธนบุรีบางแห่งน้ำสูงมากครับผมขอเสนอท่านดังต่อไปนี้ขอบคุณครับ ที่ถนนราชดำเนินตอนใกล้ๆกับลานพระบรมรูปทรงมาน้ำท่วมสูงขนาดแค่บันเอลพายเรือได้สบายมาแต่สาวหนุ่มยังไม่มาครับพายเรือสบายเลยครับแล้วก็มีประชาชนมาเที่ยวคุณลุงคนนี้จะพาผมไปเที่ยวรอบกรุงเทพ เมื่อมาถึงที่ลานสนามหลวงตรงนี้เรียกถนน,นหน้าประลานตรงข้างวักพระแก้วมีเรือสัญจรมากมายสวยงามถ่ายจากโคนต้นมาขามและก็สายจากในเรือจ้างที่ถนนข้างวังสลานล,ลมติดกับพระราชวังทางซ้ายมือ เห็นวัดโพตรงนี้เชิงสะพานผ่านฟ้าน้ำท่วมในถนนราดชันเนินมากพอดูทำให้เกิดมีเรือรับจ้างเล็กๆใหญ่ๆอะไรที่พอจะไปได้สะดวกได้ส่งประชาชนสองคนนี่ม่ยอมนั่งเรือครับเดินไปทางสะพานผ่านฟ้าที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงสี่แยก อนุสาวรีย์ตรงนี้เรือจอดแจ่กระสวงศึกษาธิการหนุ่มสาวเล่นเรือครับแต่ได้คนครับที่เชิงสะพานผ่านฟ้ามองทางภูเขาทองสวยงามดีครับชมความเมยหน้า สถานีรถไฟหัวลำโพงน้ำไม่ <kind> สูงผู้ชนพอจะทั้นจรเดินไปมาได้แต่ถ้าเป็นผู้โดยสารรถไฟมีสัมภาระหนักๆก็ต้องใส่เรือแล้วก็เข็นไปรถเมสายสีเขียว คองเตยหัวลำโพงตอนนี้ผมขึ้นไปถ่ายบนชานชลาของสถานีรถไฟหัวลำโพงไปบนถนนพระรามสี่ตรงไปนั่นจะเป็นถนนมหาพุทธารามจะออกถนนเจริญกรุงได้ซ้ายมือเป็นสถานีรถไฟป,ปักน้ำคุณเธอคนนี้ายเรืออยู่บนถนนเยาวราชแต่ก็ต้องระวังเมื่อรถขาวมาพาลูกคลื่นมาด้วยเรือจมได้ไง่าย นี่ถ่ายไปบนถนนเยาวราชไปทางสี่แยกวัดตึกตรงนี้สี่แยกราชวงศ์ครับจะมีทั้งรถลากรถสามล้ลอผมอยู่บนรถลางหัวลำโพงไปสามแยกรถเมเทศจบาลถ้าเตียนถนนตกน้ำท่วมถ้าจะใช้น้ำต้องทำวิธีนี้ครับถึงจะปลอดภยัย ที่รานพระบรมรูปรัชกาลที่6ทางด้านที่ติดถนนพระรามที่สน้ำไม่สูงครับถ้าเบี่ยงไปทางซ้ายไปทางด้านถนนราชด,ดำาหลีพอเจ้าเลือจ้างได้แต่บนถนนราชบุรีิน้ำสูงครับสูงขนาดรถลางวิ่งไม่ได้ต้องหยุดเดินแล้วคณะผมก็ามาถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เราเดินลงไปลุยให้ดูกว่าน้ำสูงแค่ไหนก็พอที่จะแจวเรือได้ก็หยอกล้อกันตาม,มาตาเพื่อนฝูงระหว่างผมกับเพื่อนที่อยู่กรมรถไฟข้างพคุณสุินประมวลวันไปกับเพื่อนสุภาพสุธีทังคนคุณวรรณบูรณ์สัสสวมโมกะโล่หยอกล้อเพื่อนและเราก็ไปต่อไป คุณลุงพาผมไปที่พระที่นั่งอน,นันต์วันนี้มีการประชุมสภาเรือที่เจ้าคุณหหนลท่านนั่งมาแล่นเข้ามาพอดีท่านเปิดโหมดรับความเคารพขวามือเป็นเรือของพระศิทปศาสตนสกราคมเรือเจ้าคุณหนลจะผ่านครับต่อไปก็เป็นเรือของเจ้าหน้าที่ ต่างๆที่ทยอยกันมารวมทั้งผู้แทนก็สนุกดีครับนานๆจะได้นั่งเรือเพราะว่าเคยมาตลอดที่ตำรวจสภาครับเรือลำนี้คุณยนต์สมานนแห่งกระทรวงเศรษฐการคุณมปลูกใส่ชุดสากลซ้สายมือเจ้าหน้าที่สภาเรือที่แล่นมาสั้นสัวหมวก สีขาวเมื่อถอดหมวกจึงรู้ว่าท่านคือคุณหลวงเจวงศสักธงคลามนี่ท่านเจ้ากรมยุวชนครับคุณประยูนพระมรมนตรีหมวกกระโลสีขาวคุณวิราชโอสถานนท้ายสุดคุณแก้วสิงหะหเชนนี่ใครๆก็ต้องรู้จักท่านคุณควงอภัยวงครับ ดึงมือกับคุณตังตูกให้เรือเข้ามาใกล้ๆผมไม่เรียกยศท่านข้าราชการเพราะผมจำไม่ได้ต้องขอประทานโทษคุณหลวงพรมโยตีครับท่านเป็นท้าทตรีมหาใจขนาดนั้นเจ้าคุณสรยุท์เสรีีหัวเรือหัวหมวกะกโลกคุณหลวงศรีสงครามชัยใม่หัวหมวกเริตเตเดือนบุญนาคสงครามทีมหาตัวยากครับผมถ่ายมาได้แค่นี้ครับ เนื้อเนื้อวนเสน่ห์เย้ายวนดั่งชวนเชยน้ำใจสมักรักเจ้าเอ่ยเข้ามาเข้าแล้วไม่เคยพอให้เรียมอยู่เพียงคู้มอญ